ป้ามันจะเขียนะไรฮู้ยชุดฮ่าเขียดปาลาลูกเงยสบายดีบัสสสน,นสุดสุกคนเนาะชุดฮ่าเขียนน้องเนยชุดฮ่าเขียนน้องนัชชาชุดนอนชุดนอนแต่ไม่ได้นอนชุดนอนจะได้ไปหาเขีย้เออไปลงหาเขียนน้องเงยสบายดีมันก็ได้เบ็ดไปปักว่าสิ ปักป๊กซอสแทนแหะ่ะมันคู่ันนยรผุเลยมล่หาจิทนจิลงตัวนีหาเียตวนีแล้วได้เขียตัวนีลงไปอ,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 อเออใครอยอ่น้องเงินก็บปาีมาหาเขียนน้ำเต๊โดนหลยพี่น้องเอ้ยมแต่ไปกับแม่ยาสองคนกับน้องนัทชากับปรมาเสียง,งจักตัอกนักขั่ เปลี่ยนมือเรื่อยๆครปีนจ้างพองน้อ,องเนยจ้างพอน้องเนยมาตัดรักขัวให้รักยากันดูเปื่อไอย่องไวจังมีรายได้เองนพอได้ไปซื้อข่าวซื้อน้ำกินนั่นแหละมีเงินก้ำยาคาราซูนให้เขาเขาเห็เขดขึ้นเขาเลยค่ะเห็ดข้าวเนื้อนี่แบกแบกไมไม่ได้หรอกยันเอวแล้วแ,แกะเบกไหมอืม พ wow, вот right? ี่ลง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 วังฮอเยี่ังมีลงวังไายประทานเลยไพมาเจ็กอมากระท่านมาโอ้ยไา่ถุงชูนี่คักเนาะถุงไายถุงมันนีได้ะ ทุงดีๆผู้ได้ไหนเขาเอมามนาะทุงบุรีมันก็ขาดไงทุ่งบุรีมันกระขาดเขาไ,ไ,ไปไปย่างย่างผู้ซื้อน้ำพงไปคของเราไปซื้อแต่พระดาก็ไนะม่น้ำบา,า,านนี่จะได้กินน้ำหวยเขาครับมาผ่านประธานนะป้าลุงเลยลงลงนี่บอกเจ้าจสถีบลงบอก แม่ไพแเนลงจหีบลงนี่ oh. บอเขา oh. <laughs> อะเขาพาอดีิงกพระดาวหาทางไดพระดาวงงหาทางใดพี่พี่ขอวาขคืนมาหาทางพี่นี่น้ำบอลน,นี่มันมี oh. มาหอดก <laughs> ระเลียดอาบแล้วโอ้ยเตะน้ำ นี่วางเครืงนี่นี่ไรเขียดน่อยนะตัวหนะ้าก็ไม่งานนะใครแต่เน่ยมีอาวุธไม่น่า,าตีบวมีอาวุธเออใคยประธานไปนี่ย่เลย Nun. ทิมงานหาเขียดกินน้ำไนเด้อแม่กินน้ำล่ะแม่เนาะหอยหอยดิดบอระก็ได้เขียดนสร้จากโตก็บซองะสองโตก็ได้ซองนะก็ได้สี่โตพระเจ้าก็มาหาก่อนเนาะ

เก็หน่วยใหญ่เ,เลยพี่เนาะสองสามหน่วยได้อยู่นี่นะฮาน่วยแล้วนี่อยู่ภายประธานนี่นี่ออกมานี่พี่เนาะสี่หาอันนี้ห้าหกนี่พี่น้องเพื่อใหาเอาใส่ของไปแล้วเนาะนีน่เหงาด้วยคนใส่ของฮะ แมนบเจ้มาดูโบนาวโบนาวบอมันบ่เป็นตมีอยัางบ่ทุบอรลดขี้ดินแข็งๆเลยเออันเนาได้ละนี่นี่มะนี่คือหอยนบ่อนายประธานเนี่ยมากทีาได้ก็ได้คือครูเสือได้กันไม่ยาก็ได้ไดดในนี่แหละนั่นนั่นนั่นนั่เนาาคันมีฟ้าปิดแต่โบน่าเลย หนาวอยู่เลยเนี่ยมึงดูบีบเบิร์กทำนั่นไม่น่าบอกว่ามันกิดบนหนาวเหนาเหนาเหนาเจอแต่หอยหนาวเจอแต่หอยหนาวถ้ากันมาหาหอยหาเขียดได้ประมาณชิบหาหน่วยแล้วเหนาฮะหะบัวนาวเลยห่ะเนยเพนบ่

มาสิไปได้นะครบจักเลยเออห่วยรูด้าหายบาทนี่ตัวใหญ่แทซำำอึงแดง้อึงเลยอ่ะอึหนออึดไปหาบรหาเบิ้งเนาะอุ้ยเหี่ยวเกือเหี่ยวเสนาเนเบ เจอต่กาวมีครูไหมนะเมมวก็เริ่มใส่เบ็เนยเออใ้องเจ้าข้มาใส่มเีนอยที่มัเมใช้ของเาป้าผูกอยู่ผูกบุยบุยอยู่เหงผููังขเถอะผูอมีเนาะนี่ใส่พเราใส่ดเนี่นะมาเลาลงใส่เบสดนเราใส่ส ไใส่เลน่สี่มบุยบมาอยู่ด้เหียคือพ่อใครวะนั่นเยไ้าลงนั่นนะเขายูบนได้ไลเขายบนได้ไล้บ่อได้เนเลาใส่ไปแล้วไม่เป็นำเราผูชางผูเป็นตามี่อยู่เขียนนะไปได้ได้เนยผูเราขนเทิงผู จะไปตกตะลุกกัอบปอเสียบๆแท่งนี้ที่เออตอนนี้ใส่แล้วเนาะแดดลงหันเด้น่างงามเพลินไปทองเลยแต่พายแรงงามเอาไหมเอาไหมได้จกักโตแล้วพอได้ได้จกักโตแล้วเขียนะ มนเขียนคะเขียนติงโอ้้ายังชิมากินววากเี้งว่าครับเล้ยงเหล่าือ่กันเด้อฉนันฟันฟืนเ่อไอบ่เขียนนะไปหายานะค่ะ เก็บในของแล้วนะเนือ้อจัดการไม่เหือ่นะทีเมื่อแล้วไนะ่ยแล้วไปเอาเาบอกก็จะบใส่โสภไว้โมใส่โสไว้ยั่างเใส่โสไสโว้จบดีอ้าวพี่น้อง เบิ่งคนไต่มีกรพกากัากระกระซาไปเนยน่ะสบายชิวๆผูดนะออดทอดเสียมมันทอดนอนอามาเป็นลนากมันเอไเคลื่อนเคลนเคลื่อนกระช้ากนกเยนะซะคือรดคือรดยืดรดไต่เ <á> ท <ll ate> ียงไป

ม่รับตาไตยยังไหนเยนะไอปุยก็บักโดตกประจํมาใส่เบ็ดนะเนขอนก็ไตยอยู่นี่เลยไตยชิยัยังไตยจะก็ชิจัดไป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 ไมได้เห็นกบไปนำบาก มาหอดต้นมากระท่านเซยป่าลุงเลยเลาะมาแต่หวยพ่อขึ้นมาแต่หวยแล้วกันมาพอต้นมากระทา่า,าอพอนพอได้ยังเลาะยามเบ็ดเพิน่นห<ม>วานเนยเนยแซ่บต้นนี่นะนะชาอะชามีน้ำบ่เนยบ่มีน้ำเนยคิดไปแล้วใครบางคนอันบางคิรลองมือมือแดงพีง่น้องเขาว่ามันมีไข่เลยเอาใหม่มาแง่ดูเนยนะเอาใหม่มาแง่ม่แง่ลองดูเลย ผู้หางนหนเห็งกันใหญ่นี้นี้นี้ช่บ่ชั่ยชั่ยหางมันแตกโอ้ยไหนมันนี้ันนี้มันเี่ยงแผทถุงเลยผ่านมากระทันมาเก็บเลยพี่พี่นายทั้งจำพี่ดกอีปปลาลุงเลยผมร่องลอนอยู่ผ่านตรงหรายๆ้เลยพี่เก็บเอาเมื่อกินนี่ผ ไปเยองมัหมูแดงให้มันแตกรืมซะไปสิเกปบกกระทันก่อนพี่พี <ose> si <trainings> <ok> ่าผีปอดโกูโผล่ยู่น่นุ้ยมาลงมาอืมแบบโลไยังโลมันแจ้งกบมึงมา

chạy thúng cái thúng chạy thúng Độ thúng chạy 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 ต้นเก่าที่เราเคยมาเก็บเก็บเกิบมา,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 าบกันกันเนบไปบวด้ยกับทิมลูกทิมเต่ามาฮะ này luôn hươu nôm nè bé Jack, um, má hươu nôm đã, má nói ha, khoa cô trả bụi, bụi đây, Khiếm những loại nhà biết đây. Ừ, chắc sẽ đại luôn bò này.

ทำอย่างนั้งเก็บเนาะหูมล้างหมน้องคองน้เลยเออแล้วคอยแอาใส่กระตาเขาขี้มาเป็นกระสีแผลแต่ผมยังหน่อยเลยจะไหนกินจะบอกเอาเหี้ยวเกีบเป็นอะไรมาไหนคนตีไปยังเจีบเลยบุืมบมีป้าภู

มันอยากนั่งมัได้อยาเมือกท่านเนี่ลยเบดกับป้าไหวปล่ส่งบายบาิเลือโเบิ้งกิเลแม่นั่นั้นน่อาหมป้าลูกพี่ปาท่านกินอโดวัวปวัวดาวลงลงมาใหมน้าให้เด็กหน่อยให้ละลงเบิ้งนะพี่น้อง จะได้อยู่ได้กินเพื่อคันได้กับไปจัดขาใช้ใจลงไปอีกทำบ่ได้กับส <anch> ื้อกินซื้อเก้าเสือใบบอกกันขีดหนาได้ป่าลูกขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมมาเบิ่งต้นมากระท่นต้นนีซูสจะอ่อนมาเสียมหนามาหลากเลยเก้ปมาถือด้วยมึงดูนี่

เลยพอพอ่อกินไม่หมดหรอกนี่เอ,อ,อ,อาเอาโต๊ะหมากดิบๆสิ่งกินเนี่ยผมมีนอน